สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ พาเบิงบรรยากาศสว่างแล้วเด้นี่ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะเก้าโมงเช้า ก่อนหน้านี้คอยถ่ายมันยังมืดอยู่ อันนี้สว่างแล้ว <laughs> ห้อยข่อยย่างเมื่อเช้า <laughs> โอ้ย <laughs> พี่น้องเห็ดขาวข่อยเด้นี่ น้ำแข็งมันลงมันเลยเป็นสีอันนี้ เห็นบ่เห็นน้ำแข็งมันเกาะบ่ งามคัก อันนี้ยังบ่ทันถึงหนาหิมะตกเด้นี่พี่น้อง แค่หนาวเย็นซื่อๆ <laughs> เบิ่งเห็ด เห็ดแข็งโป๊ก สิไปเก็บอันผลไม้ถาปูก่อน <laughs> ปูปูเฮ็ดความสะอาดบ้านถูบ้านกวาดบ้าน <laughs> ลูกไผ่นั่งเบิ่ง <laughs> แซวเราเล่น อันเมียเราไปเฮ็ดงานเนาะ แซวเราเล่น เธอตื่นมาตอนเช้าเธอต้องเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อเลยบ่ <laughs> เพิ่นยิ้ม ยิ้มแบบอันนั้นนะ ยิ้มแบบอายๆ บ่เพิ่นว่าเด้ <laughs> นี่แหละค่ะบ้านย่า สัญญาไว้ว่าจะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ โอ้ ฟังทางนี้มันอันนั้น นี่ ถ้าเกิดหิมะตกนี่หม้องนี้ขาวไปเบิดเลย ขาวไปเบิดเลย เดี๋ยวก็ได้เห็นพี่น้อง เบิ่งน้ำเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งได้นี่ <laughs> เอาโคกไว้ข้างนอกนี่แข็งปุ๊ก <laughs> น้ำแข็งพี่น้อง น้ำในกะละมัง มันเย็นกลายเป็นน้ำแข็ง ต้นไม้ใบไม้ก็ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ข่อยเว้าผิดข่อยบอกฤดูใบไม้ผลิพะนะ <laughs> ผลิ ผลินี่คือ คือกำลังจะหนาร้อนกำลังเข้ามาเนาะ ข่อยเว้าผิด โอ้ย เหลือแอปเปิลอยู่หน่วยหนึ่งพี่น้อง งาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งก่อนงาม สวยค่ะ น้ำแข็งก็เกาะ พุ่นน่ะ โอ้ยถ่ายรูปก่อน เบิ่ง หมากแอปเปิล สองหน่วย ขออภัยด้วยค่ะจักบาทก่อน กินบ่ได้เด้อ โอ้ย เอาบ่แข็งว่าแม่นมันแข็ง พี่น้องงามแท้ โอ้ยใบไม้ร่วง
Oota, lähdetään yhtä aikaa.
ย่อ
Onko sulla ämpäri?
เอโอ
Saa ottaa ämpäri.
ปูปู แอปเปิล <laughs> แซ่บบ่บุ เย็นว่าสันพี่น้อง อืม อืมมันเย็น ปาน ปานแซ่ช่องฟิต สวยเนาะอืม ไปกันเด้อค่ะเก็บหมากใหม่เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีก สวัสดีค่ะอันนั้นบ้านน้องเขย ทางพุ่น ไปละ